สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะเป็นคลิปไลน์10 วันนะคะ วันที่ 11 จนถึงวันที่ 20 มิถุนายนนะคะ 2563 นะคะ ของคนเกิดวันพุธเนาะของคนเกิดวันพุธจะเป็นอย่างไรกันบ้าง งานเงินความรักนะคะ แล้วก็สุขภาพแล้วก็บทสรุปนะคะ ขอพรกันก่อนขอพรกันก่อนนะจ๊ะ โอมสิกเนสายนมหาขอความแม่นยำจงบังเกิด คนเกิดวันพุธนะคะ จะเป็นอย่างไรในช่วง 10 วันนี้ ย้ำนะคะ ย้ำนะคะ ดูดวงดูเป็นไกด์ไลน์ดูเป็นแนวทางดูอย่างมีสตินะ อย่างงมงายจนเกินไปนะจ๊ะ มา ถามเรื่องการงานนะคะ การงานเราเป็นอย่างไร ต้องบอกว่าใน10วันนี้คนเกิดวันพุธอ่ะจะต้องเรียนรู้ รู้จักที่จะเรียนรู้ตัวเองและงานและสิ่งรอบข้างนะคะอ่ะมาดูทีละเรื่อง งานมีโอกาสที่จะสมหวังและประสบความสำเร็จนะคะ มีโอกาสที่จะสมหวังและประสบความสำเร็จนะ บอกได้เลยนะคะ งานในช่วง 10 วันนี้ การเงินนะคะ การเงินต้องบอกว่ามีหุ้นส่วนหรือมีคู่มีเพื่อนมีอะไรที่เขาคอยช่วยเหลือเราอยู่นะคะ ถามว่าเราติดขัดอะไรไหมใบนี้จริงๆก็ไม่ได้ถึงกับว่าติดขัดนะแต่เตือนอะไรนิดนึงนะคะใบนี้จะทำธุรกรรมการเงินอะไรก็ตามแต่ให้ระมัดระวังให้รอบคอบระวังเรื่องเอกสารตรวจทานให้ดีๆนะจ๊ะ อ่ะความรักมีเกณฑ์ห่างไกลกันบ้างนะคะหรืออาจจะเดินทางที่มันต้องทำให้ห่างไกลอาจจะเป็นเรื่องงานหรือว่ามีเหตุจำเป็นต้องห่างกันในช่วงระยะนี้นะคะ ทีนี้มาดูเรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพใบนี้บ่งบอกถึงเรื่องธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำคือน้ำในร่างกายไม่เท่ากันคือน้ำในหูไม่เท่ากันโลหิตจางนะพักผ่อนเยอะๆหรือขาดน้ำก็เป็นไปได้นะกินน้ำเยอะๆนะคะ นะ ทีนี้มาดูที่บทสรุป นะบทสรุปเนี่ยใบนี้คือการเรียนรู้การศึกษาหาข้อมูล พอมันออกมาแบบนี้บอกได้เลยว่าชีวิตของคุณช่วง10วันนี้นะ คุณต้องเรียนรู้ตัวเองเรียนรู้สิ่งรอบข้างเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆเพื่อให้ เรียนรู้อดีตต่างๆที่มันเป็นที่เราเคยผ่านมาแล้วเพื่อให้มันเป็นประสบการณ์สอนเราณปัจจุบัน ว่าเราควรทำอย่างไรเราก็ควรจะดำเนินการอย่างไรนะคะต้องเป็นลักษณะนั้นถึงจะมีโอกาสจะสำเร็จนะคะ อ่ะมาดูประกบคู่กับงานนะคะประกบคู่กับงานต้องบอกว่า งานคุณจะสำเร็จได้คุณจะสมหวังได้นะคะคุณต้องรู้จักที่จะเรียนรู้กับมันด้วยใส่ใจมันด้วยนะจ๊ะอ่ะทีนี้การเงินนะคะการเงินเป็นยังไงอ่ะ เคยมีประสบการณ์เรื่องการเงินแล้วเป็นยังไงเรียนรู้กับมันระมัดระวังการใช้เงินของตัวเองคุมตัวเองให้ได้นะคะนะอย่าฟุ่มเฟือยจนเกินไปความรักล่ะเขาเรียกว่าศึกษานิสัยใจคอกันและกันนะถึงแม้จะห่างไกลกันต้องรู้จักที่จะไว้ใจซึ่งกันและกันนะคะอ่ะทีนี้มาดูสุขภาพถามว่าเป็นยังไงหนักไหมต้องบอกว่า มันเป็นอะไรที่ไม่หนัก และมีโอกาสที่จะดีจะหายขึ้นนะคะให้เรารู้จักปรับตัวตัวเองนะคะโอเค เราพักผ่อนน้อยมันเลยทำให้แบบ น้ำในหูไม่เท่ากันโรคที่เขาชอบเรียกกันเนาะน้ำในหูไม่เท่ากันนะเนาะคือเขาเรียกการเสียสมดุลนะคะมันจะทำให้วูบมันทำให้อะไรได้นะคะหรือแม้กระทั่งโลหิตจางนะคะเราเรียนรู้แล้วเราต้องรู้จักที่จะดูแลตัวเองนะคะนะอะไรหลายๆอย่างมันจะได้ดีขึ้นและผ่านพ้นไปนะคะว่าง่ายๆถามว่าในช่วง10วันนี้ของคนเกิดวันพุธเนี่ยดีไหมหรือแย่ไหมบอกได้เลยว่าไม่ได้ว่าดีหรือว่าแย่นะคะอยู่ในระดับกลางแต่อยู่ที่ตัวเราเท่านั้นว่าจะเรียนรู้สิ่งที่ผ่านมาเอามาเป็นประสบการณ์เอามา สอนสั่งเราณปัจจุบันได้อย่างไร นะจ๊ะสติเท่านั้นสำคัญนะ อ่ะถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งด้วยนะคะสำคัญมีอีกหนึ่งช่องทางนะคะเพจ Facebook นะคะชื่อเดียวกันเลยอาจารย์เมโอมาริโอมสามารถติดตามได้แล้วพบกันคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ